พี่น้องครับ มื้อเช้ามายามลอบ มาเบิ่งว่าปลาบ่เข้าผมเลยมาเลาะเบิ่งยามแลงนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดครับผม ปลามันโดด ผมมาเบิ่งโอ้ เอ่อ ว่าบ่มีปลาเข้าเลยมาเลาะเบิ่งครับผม ว่ามีคนมายกลอบบ่มื้อเช้าเขาก็มายกลอบไป มาเบิ่งแม่พี่น้อง ยัดลอบเลยครับผม มื้อเช้าบ่เข้าเด้ครับ โอ้ผมมาเบิ่งมันก็มีฮอยกระทุงกระทุงเนี่ยเบิ่งพุ่นนะพี่น้องจักตัว ผมยกขึ้นเบิ่งมันเห็นสองตัวว่ามันปลาตัวเดียวพี่น้องนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ ตัวครับ หนึ่ง สอง ตัวน้อยสองตัวใหญ่หนึ่งเนาะครับผมเนาะ เข้ามาสามตัวพี่น้องว้าด บ่ได้ถุงมาได้บัดนี้ เอ้า โอ้ <laughs> คักบ่บัดนี้พี่น้อง ดีนะมีถุงปุ๋ยไอ้คมอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยนี่ใส่ไปก่อนครับผม อืมสามตัว พี่น้องมาแบบบ่ได้ตั้งตัวครับผมเนาะ มาเลาะเบิ่งครับผม นั่นน่ะ บ่คิดว่าสิมีปลาเข้าพี่น้อง โอเคครับผม สามตัว เออ มาเลาะเบิ่งมุมนี่ อืม หรือมันเข้าแต่มื้อเช้าหมู่ผมก็บ่ได้เบิ่งเนาะผมมาส่องเบิ่งว่ามันคือทรงบ่มีปลาเข้าผมก็เลยบ่ยกพี่น้อง ผมว่าบ่แม่นครับผมปลามันเข้ายามเว็นนี่ครับผมเนาะ อืม สามตัว <laughs> แม่นครับมื้อก่อนผมก็บ่ได้มาถ่ายพี่น้องก็เข้าจั่งซี้ล่ะมาเบิ่งไอ้ ยามแลงได้จั่งซี้ล่ะพี่น้องบางสองมื้อก่อน แม่นบ่สองมื้อก่อนครับผมเนาะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้อยู่โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะได้เอาปลาออกครับผมสามตัวโอ้คักๆพี่น้อง มันๆครับผมหมานยามแลงพี่น้อง มาเลาะเบิ่ง ลอบครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ มันๆพี่น้อง